อ่ะความคืบหน้าคดีโกงพันล้านครับประสิทธิ์ เจียวก๊ก ประสิทธิ์ เจียวก๊กตอนนี้อยู่ในเรือนจำนะครับคุณผู้ชมครับไม่ได้รับการประกันตัวแต่ปรากฏว่าวันนี้มาสองฝั่งฝั่งหนึ่งสนับสนุนเขาอีกฝั่งหนึ่งเป็นผู้เสียหายเอาฝั่งสนับสนุนฝั่งสนับสนุนเนี่ยมารวมตัวกันฮะถือป้ายถือป้ายบอกว่า เราเชื่อมั่นศรัทธาเราจึงร่วมลงทุน เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนรวยแต่เราต้องเป็นคนดีนี่ฮะ
อืม
นี่คือกลุ่มที่ยังเชื่อว่าประสิทธิ์ เจียวก๊กเป็นคนดี
แล้วดูป้ายเล็กๆขวามือนี่ก็น่าสนใจนะคะ กลุ่มลูกค้าที่ศรัทธาท่านประสิทธิ์
อืม
ยอดมากกว่าพันล้าน
นี่
คือตอนนี้เราพูดกันว่ามูลค่าความเสียหายเนี่ยเป็นพันล้าน ท่านนี้มาบอกเลยว่าคนที่ศรัทธาท่านประสิทธิ์ยอดมากกว่าพันล้านอีก
แถมยังบอกด้วยว่าคนที่ศรัทธามากกว่าพันคนด้วย
น่ะ
นี่ฮะคือเคลมกันไปเคลมกันมาสองฝั่งทีนี้หนึ่งในผู้ลงทุนชื่อคุณฉัตรฉกฎถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะฮะคุณฉัตรฉกฎบอกว่าก็ลงทุนกับคุณประสิทธิ์มาตลอดลงทุนไปหนึ่งล้านทำสัญญาซื้อขายทองคำได้เงินปันผลมาตรงเวลาพอมันไม่ตรงเวลาก็นี่แหละช่วงที่มีปัญหาโควิด สิบเก้า เนี่ย
ค่ะ
เชื่อว่ากลุ่มคนที่ออกมาส่วนหนึ่งคือหน้าม้าและเชื่อว่าคุณประสิทธิ์เขาถูกคนในบริษัทโกงตัวเขาเป็นคนดี
เนี่ยเนี่ยพี่สั่งทำเลยค่ะพี่ชอบมากสโลแกนนี้ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนรวยค่ะ ท่านบอกว่าท่านขอเป็นคนดีคำนี้ค่ะที่พี่ชอบมากมันก็เลยทำให้พี่เนี่ยตัดสินใจลงทุนกับท่านค่ะ เป็นปีที่สามแล้วค่ะทุกๆเดือน เงินเข้าตรงเป๊ะๆค่ะไม่เคยเลยค่ะที่จะไม่เข้าแต่อยากจะบอกว่าวันนี้เราออกมาเราไม่ได้เป็นหน้าม้าพี่เป็นแกนนำนะคะคือแกนนำของพี่หมายถึงว่า พี่ทุกวันเนี้ยพยายามบอกผู้ร่วมลงทุนพี่ว่าอย่าท้อให้รอท่านอย่างเดียวเลย สิ่งเดียวที่พี่ทำก็คือพี่อยากได้เงินคืน
ก็อยากได้เงินคืนเช่นเดียวกันแต่ยังเชื่อมั่นในตัวประสิทธิ์ เจียวก๊กอยู่ อีกกลุ่มหนึ่งคุณผู้ชมนำโดยทนายรณรงค์แก้วเพชรพาผู้ที่ระบุว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายห้าสิบคน ทั้งห้าสิบคนใส่ชุด พี พี อี มาคุณผู้ชมฮะนี่ฮะ ไปที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางฮะไปพบกับท่านผู้บัญชาการพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลขอให้เร่งรัดคดี มาถ้าจะเห็นภาพเนี่ยทั้งห้าสิบคนนั่งรวมตัวกันแล้วทำอย่างนี้ฮะใส่ชุด พี พี อี ด้วยนะกลัวโควิดด้วยแต่นี่ ชูป้ายฆ่าเราทั้งเป็นนี่ฮะแล้วก็แน่นอนกลุ่มนี้เขามั่นใจว่าถูกโกงโดยคุณประสิทธิ์ เจียวก๊กทีนี้สิ่งที่เขาเรียกร้องคืออยากให้ทางกองปราบเนี่ยไปยึดไปอายัดทรัพย์คนที่เกี่ยวข้องจะได้ได้เงินมาอย่างน้อยมีต่ำๆต้องไม่ต่ำกว่าสองร้อยล้านจะได้เอาตรงนี้มากระจายคืนให้กับผู้เสียหายก่อน
ค่ะ
ถ้าปล่อยช้าไปเดี๋ยวเกิดการโยกย้ายถ่ายเทเดี๋ยวจะไม่ได้เงินกลับมาสักบาทหรือเปล่าอันนี้ทนายรณรงค์ก็พามาเรียกร้องตรงนี้ ทางรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับพลตำรวจตรีปัญญาปิ่นสุขบอกว่าคดีนี้ผู้เสียหายร้องเรียนมาตั้งแต่เมษาทยอยแจ้งความต่อเนื่องการยึดอายัดเนี่ยต้องประสานไปที่ปปงมันอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบอยู่นะครับ
ค่ะ